สวัสดีทุกคนนี่คืออะไร นี่คือรายการข่าวเด่นประเด็นร้อน เพราะว่าหลังจากที่กิจไม่ได้ทำมานานแล้วนะกิจขอกลับมาอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าเป็นข่าวเด่นประเด็นร้อนใน Roblox <laughs> เดี๋ยววันนี้เกลจะพาไปคุยบ้านแต่ละบ้าน
เออ
ว่าเขาอยู่กันยังไงนะ โอเคไป เออเอออีกอย่างเราถ่ายตอนห้าโมงเย็น <laughs> แล้วก็เลยอาจจะมืดไปหน่อย
ก็คนนี้
แต่เกลต้องคุยบ้านทุกหลังไป อ่าบ้านคนนี้ก่อนเลยคนแรกอ้าวถ่ายเลยกด ตอนนี้เกลกำลังกดบ้านคนแรกนะครับผมคือผู้โชคดี อ้าวเขาเป็นสายเปย์นะเนี่ยเงินเนี่ยโหเงินเยอะเลย <laughs> อ้าวเกลคุณต้องถามครับ ถามสิครับ
แล้วผมผมให้อะไรอ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
ภารกิจจะดีหรือไม่ ถ้าไม่ดีเราจะเปลี่ยนบ้าน
อือฮึเดี๋ยวเราต้องให้ใครให้เขาอะไรอ่ะ ให้เขาอะไรอ่ะ โอเค
ไม่ดิไม่สิครับ
โอเคไหม อึบอึบ
เอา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 กดกดกระดิ่ง
เอา คุยไม่ได้อ่ะ ถ้าคุณ
สังงันเอากดแล้วครับ กดแล้ว กดแล้วนะ <laughs> กิจขออยู่ไกลๆนะครับผมเพื่อความปลอดภัย
เอ
กิจ
อเออ
กิจว่าบ้านนี้คงไม่ได้แล้วแหละ ไปบ้านต่อไปครับผม <laughs> ใช่ไหมเกลเกลอย่ากดเยอะ
ไม่
<laughs> เดี๋ยวเขาเกาะโล่
ไม่ใครอยู่ นี้ดีกว่า
เอาไปไปไปบ้านนี้บ้านนี้เกลบ้านนี้
เอออันนี้บ้านของเขาไหมอ่ะ
น่าจะใช่
อืมใช่ใช่
กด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 ไปกด
กดหนึ่งรอบ
อันนี้บ้านที่สองนะ บ้านแรกเฟล
นะคะ ไม่มี
เอาไม่มีสังงั้นเอาไปไปบ้านต่อไป เอาบ้านนู้นบ้านนู้นไปบ้านนู้นไป
บ้านนี้ใช่ไหมเอ้ย
ใช่ใช่ใช่
อันนี้บ้านนี้ บ้านนี้เราแล้ว
ไม่หมายถึงบ้านบ้านนี้บ้านนี้บ้าน
บ้านอะไร
นี่บ้านตรงนี้บ้านตรงนี้
เอ้ย บ้านนี้แล้วนะ
อะไร อันนั้นยังไม่อัด เราจะมาคุยบ้านหลังนี้เกลเกลมาแล้ว เอาเกลไปคุย
ฮัลโหลครับคุณ
รู้สึกรู้สึกว่าบ้านนี้มีคนเยอะแน่นอนแล้ว
เป็นรู้สึกบ้านไงคะ เอิมรู้สึกว่าก็ดีนะคะ คุณ
โอ้โห
เอิมโอเคนะครับ
มีอะไรไหมครับ
เห็นเขาบอกว่าปะไม่มีอะไร ก็ก็บอกว่าเขาอยู่อยู่บ้านตัวเอง
อ้าว อยู่บ้านตัวเองซะงั้น
เออ
ตอนนี้เรายังเหลือบ้านอีกสองหลังนะครับ ที่เรายังไม่ได้คุย แต่รู้สึกว่าบ้านหลังนี้น่าจะมีคนออกด้านนอกมาแล้ว เราคุยกันเถอะครับ นี่ครับผมด้าน
เราเหมือนกับไม่ใช่เลยเออดูหน้าก่อน
นี้
เออจริงด้วย
ตรงเป๊ะใช่ไหม แล้วมีลูก
ใช่
<laughs> คุณถามครับ คุณถาม
คุณคุณถามนะครับ เออ
คุณต้องถามนะครับ
ฮัลโหลครับคุณ อะไรครับ เออวันนี้เออเออคนนี้ไม่คุยอ่ะ <laughs> กุดบายคุณคนนี้ไม่คุยนะคะ
เอาไปบ้านอีกบ้านนี้บ้านนี้บ้านนี้
โอ้โหสระว่ายน้ำใครจะกล้า
เออ บ้านนี้มีเขาเป็น เขาเป็นตำรวจนะเกล
เฮ้ยมีน้ำเลย
ใช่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 เขาเป็นตำรวจเกลเกลไปคุยเกลไปคุยเกลไปคุย เขาใจดีแหละไปเร็ว ตำรวจต้องให้ผู้คนแก่ประชาชน คุณต้องคุยได้
อุ้ย
รู้ไหม
คุณครับคุณเป็นยังไงบ้างครับเอิมวันนี้ชื่นใจมากเลยค่ะแล้วก็รู้สึกว่ามันจะมีโควิดมาก
เขาหาแต่กล้องอ่ะ <laughs> เจอไม่ถามเขาดีๆ
คุณ เออ อะไรวะ
สรุปเขาลงน้ำไปแล้ว เอาแล้วเก็บไป <laughs> ไปนอนอาบแดดบ้านเขาทำไม
โอ้คุณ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 ต้องคุยกับผมเดี๋ยวนี้ คุณคุณคุยกับผมเดี๋ยวนี้ เฮ้ย คุณ ไม่ฟัง
โอเค ท่านั้นเราก็
คนที่ไม่ฟัง
ยังไงดีครับ
เออไม่เป็นไรทิ้งเขาแบบนี้แหละ
โอเค ถ้างั้นเราจะไปบ้านที่เราอยู่แล้วกันนะ ตอนนี้เรามาอยู่คนละหมู่บ้าน แต่ว่าหมู่บ้านที่เราจะไป แล้วเกจะปาขวาทำไม
ไม่ตายคนที่ไม่คุยจัดการ
เฮ้ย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 
โอเคโอเค
โอเค เดี๋ยวเราจะว้าไปทางหมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่ง เกลตามมา
เออแต่ว่าต้องเดี๋ยวเดี๋ยวกลับด้วยนะ โอเคไหมเฮ้ยคุณพี่กิต
ฮะ อะไร
คุณคุณรอผมด้วยสิ เอารถได้ได้ไหม
สกูตเตอร์ เออเออเออ เอาสกูตเตอร์ ไป ไป ตามมา
โหพี่กิตไปแต่ไกลอ่ะ
ก็ต้องไกลสิครับผม
พี่กิตรอผมด้วยครับ
อ้าว รอแล้วครับเร็ว อย่าช้าครับผม
โอ้โหไม่รอเลยเขาเรียก
เร็วครับ ผมรออยู่ตรงนี้
โอเคได้แล้ว
โอเค ตามมาครับ โอเคครับ หมู่บ้านนี้มี มีบ้านอยู่
อืม
สามหลัง
รู้สึก
ไปเกล เรามาคุยบ้านนี้ก่อนเร็ว บ้านนี้ บ้านนี้
อุ้ยอันนี้บ้านเรา
<laughs> ใช่ไหม เกล เกล สัมภาษณ์เร็ว เนี่ย เนี่ย คิดว่าต้องมีคนอยู่ กดเร็ว
ไม่มีเลยพี่กิต
ทำไมอ่ะ
ไม่มีคนเลย
เออ เออ อันนี้ขอบอกนะครับ อันนี้บ้านเกล <laughs> ไปไปไป บ้านนี้มีม้า เอา เขารีบพอดีเลย
เอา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 วัด
เขารีบพอดีเลย ท่านั้นเราต้องไปอีกบ้านหนึ่ง บ้านหลังต่อไป บ้านหลังนี้น่าจะคุยได้เกลมา
คนนี้บ้านคนนี้โอเคบ้าน
น่าจะได้นะครับผม ไป ไปคุยครับ กดกระดิ่งครับ ผมกำลังจะรออยู่ครับ โอ้โห กระโดดเต้นหนึ่งที เออ โอเคครับ ท่านั้นจบครับ <laughs> เฮ้ย
โอเค
เดี๋ยวก่อน แต่ว่าก่อนที่จะปิดคลิปอะ แต่กี่คิดว่าให้ทุกคนดูแชท มีคนไทยเข้ามา
เออจริง
เนี่ยเป็นอะไรปวดท้อง
โอเคเมล็ด
ฉะนั้นเราก็ต้อง ตามไปครับผม
โอ้ขึ้นข้างบนมั้งครับ เราไม่ได้คุยข้างบนเลย
เออใช่ใช่ใช่เรายังมีบ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งตรงด้านหลังสองหลังนะครับผม เราขึ้นมาด้านบนมีบ้านหลังเดียวนะครับผมท่านั้นเรามาจะคุย
อืม
บ้านนี้บ้านนี้น่าจะความรู้สึกเหมือนเกล
มามาหาเกลเลยครับ เร็ว มาเร็ว เร็ว
ทำไม
แบบนี้นะครับ ก็คุยกับคนนี้ก่อน
เกลรู้สึกว่าบ้านนี้ เหมือนเหมือนเคยเจอตรงที่อยู่ตรงข้ามหมู่บ้านอะ กดกระดิ่ง
ไม่อยู่อ่ะ
น่าจะเป็นคนที่เรานั่นแน่เลยที่เคยเจอมาแล้วท่านั้นเราไม่ต้องยุ่ง
แค่นี้ก่อนนะครับ แค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ ถ้าน้องอยากได้ไหน ก็จะเอาของขวัญอันนี้ได้เลยค่ะ
ของขวัญของขวัญปริศนาคือ ทำมากี่ปี
ทำมาหลายปี
เฮ้ยเศร้ากลับดีกว่า